อุ้ยร้อนมากวันนี้ดูสิ วันนี้กี่องศานะ ร้อนร้อนมากเดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อนร้อนจริงๆอุ้ย คุณนายตื่นสายออกดอกแล้วค่ะ เพื่อนๆวันนี้ร้อนจริงๆจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อน ร้อนร้อนจริงๆดูสิดอกไม้บ้านพี่ โอ้ยดอกสีขาวออกดอกแล้ว สวยเนาะ ต้นไม้รอบบ้าน ไปรดน้ำก่อนเพราะโอ้ยออกดอกแล้ว ดาวเรืองดาวเรืองสวยงามจริงๆอุ้ย เปิดแป๊บเดียววันเดียว เนี่ย ดาวเรืองดาวเรืองออกดอกแล้วดาวเรืองบานสะพรั่งแล้ว เนี่ยวันเมื่อวานยังมีดอกเดียววันนี้ออกดอกสีขาว สีขาวสวยอ๋อมีชะแมตตะลิงด้วยมีผีเสื้อด้วยนะ มีผีเสื้อด้วยเพื่อนๆดูสิ ดูสิมีผีเสื้อด้วย มีผีเสื้อด้วยนะ สวยไหมบ้านวีวี วิวทิวทัศน์ กลางร่มแล้ว ตอนนี้สวยเนาะป้าเสียบตัว เผลอแค่ 2-3 วันกำลัง เดี๋ยวจะออกดอกบานสะพรั่งเลยนะ ว้าว วิวหน้าบ้านสวยงามนะคะ จะไปรดน้ำต้นไม้ก่อน แต่มันร้อนโอ้ยอันนี้ไหม้หมดน่าสงสารเลย แปลกประหลาด ร้อนแป๊บเดียวไหม้หมด ดอกไม้ฉันยิ่งจะบานอยู่แล้ว แปลกประหลาดเนาะดูสิ ดอกกุหลาบบานเต็มหมดสวนวีวีนะ สดชื่นเนาะดอกมันจะดอกใหญ่ๆโอ้ดูชะเม็ดตะลิง ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะวีวีจะ อยู่หน้าบ้านนี่แหละทำสวนอยู่หน้าบ้าน จะไปรดน้ำต้นไม้ดอกนี้ก็สวยนะ ดอกนี้ก็สวยนะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ โอ้ก็ยังใส่รองเท้า ดูดาวเรืองสวยๆดาวเรืองวีวี ป้าตัว ดอกดาวเรืองสวยงามมาก ภาพดอกดาวเรืองสวยมาก ดอกดาวเรืองสวยมากค่ะ ดอกดาวเรืองสวยมากเนาะ เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะไปละ เอาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้กลับมาแล้วกลับมาสวยอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาไปทิ้งดูสิ ดอกนี้ก็ออกอีกแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ดอกไม้ออกดอกแล้ว ร้อนมากค่ะวันนี้ร้อนจริงๆจนต้นไม้ไหม้ไหม